你搞两辆那个平板的，拉柴那个嘛。我 <noise> 开，我开，我 <noise> 开。走走，干 <noise> 嘛？

ยานเหยียบผักคนผักคนแพงผักคนแพงนี่ยังกำลังแต่งำงำผักชี คูกวบุ้งผูกวบุ้งย้ายงอมๆกับบริยานนนย่งเนื้ย่างจะาพาก็เด้จังห่อปักขั่วดินไปปักขั่วดินกันลงลางๆ